การเชื่อมต่อมือถือ สอง เครื่องนะครับ ก็คือเปิดเครื่องมาก่อน แล้วก็เครื่องแรกเนี่ยต่อปกติเลยครับ กดเชื่อมต่อ กดเปิดบลูทูธ เจอไหม Packtalk Edge อ่า ตรงนี้นะครับ จับคู่ โอเค เครื่องหนึ่งจับคู่เรียบร้อยนะครับ จับคู่อยู่ ต่อไปเครื่องสองเนี่ย กด อ่า ปุ่มค้นหาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สไลด์ลูกหมุนมาด้านหน้านะครับ เปิดบลูทูธ อ่า เจอแล้ว Packtalk Edge นะครับ อันนี้เครื่องสองเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวมาดูกันที่เครื่องหนึ่งยังเชื่อมต่ออยู่ไหมนะครับ เครื่องหนึ่งยังเชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่า แล้วก็ดูเครื่องสอง เครื่องสองก็เชื่อมต่อนะครับ